สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แต้วมีที่ดินพร้อมใช้งานมาแนะนำนะคะ ที่ดินถมแล้วน้ำไฟพร้อมค่ะ วิวเขาล้อมรอบเลยนะคะทุกคน อยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ที่ดินแบ่งขาย หนึ่งร้อย ตารางวา โฉนดคุดแดงพร้อมโอนทุกแปลงเลยนะคะ จะซื้อเงินสดหรือว่าเงินผ่อนก็ได้ค่ะ เงินสด หนึ่งร้อย ตารางวา ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ซื้อเงินผ่อน หนึ่งร้อย ตารางวา ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ จะซื้อเงินสดหรือว่าผ่อนก็ได้ค่ะ ถ้าซื้อเงินผ่อนนะคะ วางดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผ่อนฟรีดอกเบี้ยค่ะ สาม ปี สามสิบหก งวดค่ะ ระหว่างที่ผ่อนอยู่นะคะ ก็สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยค่ะ ลูกค้าจะมาปลูกบ้านหรือทำบ้านสวนไว้ได้เลยค่ะ วิวดีอากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน วิวเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เห็นวิวเขาชัดเจนเต็มตามากๆเลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกค่ะ หน้าแปลงติดกับถนนลาดยางเลยนะคะทุกคน ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายจุดเลยค่ะ ใกล้คาเฟ่ภูตะลึง ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปือ ใกล้อ่างเก็บน้ำทรายทองค่ะ หรือว่าเราจะเดินทางไปเที่ยวเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกา ก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองค่ะ ไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงเขื่อนขุนด่านแล้วค่ะ ถนนในโครงการกว้าง เจ็ด เมตร ยกเป็นสาธารณะค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดด้วยนะคะทุกคน สำหรับลูกค้าท่านไหนที่จองภายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ ได้รับส่วนลดทันที สองหมื่น บาท สำหรับลูกค้าซื้อเงินสดค่ะ จากราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ลดทันที สองหมื่น บาท เหลือราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ และลูกค้าซื้อเงินผ่อนก็ได้รับส่วนลดเช่นเดียวกันค่ะ ได้รับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท สำหรับลูกค้าซื้อเงินผ่อนนะคะจากราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เหลือราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ด่วนๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะมาชม และจับจองเป็นเจ้าของสำหรับที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวาพร้อมใช้งานแปลงนี้ ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็นัดแต้วเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะที่ดินเขาพระพร้อมใช้งาน หนึ่งร้อย ตารางวา วิวเขาล้อมรอบแปลงนี้ รอเจ้าของมาจับจองอยู่ค่ะ